Coleman Toughscreen 2 Room กางยังไงใช้ของให้ครบ ภายในกระเป๋านะครับ จะมีตัวเต็นท์ มุ้งห้องนอน แล้วก็ถุงเสานะครับ ภายในถุงเสานะครับ จะมีเสาระเบียง1คู่นะครับ เสาเต็นท์สีดำ เสาเต็นท์สีเงิน แล้วก็เสาหลังคาครับ ในถุงสมอบกนะครับ ก็จะมี สมอบกพลาสติกสีเหลือง 8 ตัวนะครับ ค้อนพลาสติก 1 อัน สมอเหล็ก 18 ตัวนะครับ เชือกสีขาวเขียว 2 นะครับ เชือกสีขาวน้ำตาล 6 นะครับ ในพับเต็นท์นะครับ ก็จะมี 2 ชิ้นนะครับ มี flysheet กับตัวเต็นท์นะครับ จากนั้นเราก็แผ่เต็นท์เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็เตรียมเสานะ จุดเสียบเสาจะมี 2 สีนะครับ จะมีสีเทากับสีดำ เสาสีเงินของเราก็เสียบช่องสีเทานะครับ เราจะเสียบจาก ด้านที่เป็นห้องนอนก่อนด้านหลังก่อนนะครับ แล้วก็เอาเสาสีเงินเสียบเข้าในช่องเสียบสีเทาด้านหลังก่อนนะครับ นำมาเสียบด้านหลังก่อนนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ แล้วค่อยเสียบด้านหน้าเพื่อจะได้ตั้งเป็นโครงได้นะครับ จากนั้นก็เอาตัวคลิปหนีบที่เสาได้เลยครับ เราก็จะได้ ห้องนอนด้านหลังแล้วครับ จากนั้นนะครับหยิบเสาโครงหลังคาเสียบที่ตาไก่ทั้งสองข้างแล้วก็ติดคลิปบนหลังคานะครับ จากนั้นเรามาเตรียมเสา สำหรับห้องด้านหน้านะครับ เสาห้องด้านหน้าเนี่ยจะเป็นเสาที่มีโคนสีดำนะครับ แล้วก็เสียบไปที่หลังคาเต็นท์ได้เลยครับ ก็ ใส่เข้าไปในช่องนะครับ เหมือนห้องด้านหลังเลย ใส่ทั้งสองข้างก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปเสียบจุดล็อกนะครับ จากนั้นนะครับเราเสียบเสาที่จุดเสียบที่เป็นเชือกสีดำนะครับ ที่ด้านหลังทั้งสองข้างก่อนนะครับ ด้านหน้าอย่าเพิ่งเสียบนะครับ มันจะง่ายกว่านะครับ ส่วนที่เสียบเนี่ยแค่มีอีกคนช่วยประคองเสาก็ได้แล้วครับ จากนั้นเราก็จะได้ห้องด้านหน้าแบบนี้นะครับ ตรงเสาระหว่างเสาสองต้นที่ไขว้กันนะครับ จะมีเชือกอยู่ เราก็ใช้เชือกนั้นนะมา พันให้มันล็อกแน่นอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้เชือกสมอบกขึงอีกทีหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับ เราจะยึดเต็นท์ให้อยู่กับที่นะครับ โดยใช้สมอบกสีเหลือง ยึดที่โคนเสานะครับ ก็จะมีทั้งหมด 8 จุดนะครับ ตอนที่เราขึงแล้วเนี่ย แล้วก็ เสาที่2 เสาที่3เนี่ย เราก็ ดึงให้ตึงนะครับ ระหว่างชั้นระหว่างเสาให้ตึงครับ เพราะว่าด้านล่างจะมีเชือก ขึงอยู่ว่าระยะตึงของเต็นท์อยู่ที่ตรงไหนนะครับ ถ้าตอกไปแล้วนะครับ มันยังไม่ตึงเราใช้โคนของค้อนเนี่ยงัดสมอบกสีเหลืองขึ้นมาแล้วก็ตอกเข้าไปใหม่ได้นะครับ จากนั้นเราจะได้เต็นท์ที่มีสภาพ มั่นคงแล้ว จากนั้นนะครับเราจะคลุม flysheet กันนะครับ ก็สังเกตที่ โลโก้ Coleman ที่เย็บติดอยู่ด้านหน้านะครับ จะใช้เป็นจุดอ้างอิงที่ด้านหน้า แล้วเราก็เอา ตะขอเกี่ยวมาเกี่ยวที่ด้านหน้าก่อนนะครับ ผมจะเกี่ยวทั้งหน้าทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็จะจับที่ขอบแล้วก็ดึงไปด้านหลังนะครับ สังเกตแบบนี้นะฮะ แบบนี้ครับ แล้วผมคิดว่ามันน่าจะง่ายนะครับ แล้วก็มา ขึงด้านหลังนะครับ ยึดทั้งหมดทุกเสานะครับ จุดเสาจะมีจุดล็อก ของตัว flysheet อยู่นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงตาไก่ก็จะมีจุดยึดตาไก่อีกทีนะครับ ก็จะได้ flysheet คลุมหลังคา แล้วก็จะมีตัว ตีนตุ๊กแกนะครับ ให้เราล็อกกับขอบเสานะครับ จากนั้นนะครับก็จะใช้เชือกสีน้ำตาลขาวนี่นะครับ มีทั้งหมด 6 เส้นนะครับ เราก็จะยึดที่เสาของเต็นท์นะครับ ก็ 6 จุดนะครับ จุดตรงกลางเนี่ยเป็นจุดร่วมของ 2 เสาก็จะใช้ 1 เส้นนะครับ เราก็จะทำเงื่อนผูกแล้วก็ ให้มันล็อกประมาณนี้นะครับ เป็นด้านที่ติดกับเต็นท์นะครับ ส่วนอีกข้างนึงก็เลื่อนได้นะครับ แล้วก็จะตอก สมอเหล็กขึ้นไปตรงนี้นะครับ ก็ ทำให้ครบทุกเสานะครับ ทั้งหมด 6 จุดนะครับตรงนี้ จุดที่เสาไขว้กันอยู่นะครับ จะมีเชือกพันเสา2ต้นอยู่ แล้วก็ใช้เชือกตรงนั้นแหละ ในการ ผูกกับเชือกที่ ต่อจากสมอบกมานะครับ แล้วก็ขึงให้ตึงนะครับ จากนั้นเราใช้สมอบกทั้งหมด 10 ตัวนะครับ มา ตอกที่ตรงขอบประตูทั้งหมด 4 บานของเรานะครับ ด้านหน้า 3 บาน ด้านหลังของห้องนอน 1 บานนะครับ 1 บานใช้ 2 สมอบกนะครับ ซ้ายขวานะครับ ก็ตอกวนไปให้ครบครับ ตรงช่องระบายอากาศด้านตรงห้องนอนนะครับ ด้านขวา 1 ตัวซ้าย 1 ตัวนะครับ เพื่อระบายอากาศนะครับ เรามาเปิดประตูดูนะครับ ก็ด้านในนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลย ด้านหลังก็จะเป็นโซน dark room นะครับ โล่งๆ เราจะมาทำระเบียงหน้าเต็นท์เรานะครับ ก็ใช้เสาสีดำนะครับที่มีให้2ต้นนะครับ ก็ต่อไปเลยนะครับ จากนั้นใช้เชือกสีขาวเขียวนะครับ ที่มีให้2เส้นนะครับ พร้อมกับสมอบก2ตัวสุดท้ายนะครับ ต่อเพื่อขึงให้เสาด้านหน้าของเต็นท์เราได้รับลมนะครับ เราจะมากางห้องนะครับ สังเกตที่โลโก้ Coleman อยู่ด้านหน้า เราคล้องตะขอไปที่สีแดงด้านบนสุดก่อนนะครับ แล้วก็เลื่อนมาทางซ้ายจนครบถึงด้านล่างนะครับ แล้วก็ไปทำด้านหลังทางซ้ายต่อนะครับ ก็ติดไปเรื่อยๆนะครับจนครบนะครับ แล้วก็มาติดด้านหลังทางขวาต่อนะครับ แล้วถึงจะเลื่อนมาด้านหน้าทางขวานะครับ ตะขอตัวสุดท้ายด้านขอบของห้องนอนทั้ง4มุมเนี่ยจะคล้องอยู่กับขอบของสมอบกด้านนอกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในห้องนอนกันนะครับ ก็จะมืดประมาณนี้ในเวลาประมาณเที่ยงนะครับ ก็ซ้ายขวาจะมีหน้าต่างบานใหญ่และก็บานเล็กให้ทั้งซ้ายทั้งขวา ส่วนด้านหน้าด้านหลังจะเป็นประตูนะครับ ก็เย็นประมาณหนึ่งครับ ขอบคุณครับ